พระประแดงนครเขื่อนขันธ์ชวนเที่ยวงานประเพณีสงกรานต์เอกลักษณ์ของชาวไทยรามัญที่มีการละเล่นกิจกรรมภายในงานสะท้อนถึงภาพวิถีชีวิตที่งดงามและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นไว้อย่างเหนียวแน่นกำหนดจัดงานประเพณีสงกรานต์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นในอำเภอพระประแดงผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหน่วยงานที่ร่วมสนับสนุนการจัดงานให้รายละเอียดของเทศกาลสงกรานต์พระประแดงปีนี้ยังคงวิถีเอกลักษณ์ดั้งเดิมโดยเฉพาะเรื่องของการแต่งกายที่เป็นวัฒนธรรมของชาวมอญสีสันสดใสเน้นความสุภาพและยังมีกิจกรรมขบวนแห่สงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาทั้งนี้เพื่อสืบทอดประเพณีอันดีงามให้คนรุ่นหลังได้ซึมซับและสืบสานต่อไปอย่างยาวนานหัวใจของงานประเพณีสงกรานต์พระประแดงคือขบวนแห่นางสงกรานต์และหนุ่มลอยชายแต่ละชุมชนจะตกแต่งรถขบวนแห่อย่างงดงามมีขบวนแห่รถบุปชาติพรั่งพร้อมด้วยคนในชุมชนที่แต่งกายสวยงามร่วมขบวนร้องรำทำเพลงสนุกสนานมีการประกวดนางสงกรานต์และหนุ่มลอยชายที่สร้างสีสันมาตลอดทุกปีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่การกวนกะละแมของดีเมืองพระประแดงซึ่งเป็นขนมของชาวไทยรามัญนิยมทำไว้รับประทานในงานเทศกาลต่างๆการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านการแสดงแสงสีณโบราณสถานประวัติศาสตร์ป้อมแผงไฟฟ้าขบวนแห่นกแห่ปลาเพื่อนำไปปล่อยสร้างบุญทานบารมีสะเดาะเคราะห์ให้อายุยืนยาวในวันขึ้นปีใหม่ไทยและอีกหนึ่งการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของชาวพระประแดงคือการเล่นสะบ้ารามันโดยชาวพระประแดงจะจัดให้มีการละเล่นสะบ้าทุกงานเทศกาลฝึกให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้รู้จักเล่นสะบ้าให้เป็นเพื่อช่วยกันอนุรักษ์การละเล่นนี้ให้ยืนยาวงานสงกรานต์ของอำเภอพระประแดงนับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับความนิยมในการร่วมสนุกชมการละเล่นและวัฒนธรรมที่งดงามจนได้รับการยกย่องให้เป็นงานประเพณีวัฒนธรรมระดับชาติซึ่งการจัดงานยังกำหนดวันหลังจากช่วงเวลางานสงกรานต์ของพื้นที่อื่นๆทำให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าชมงานเป็นจำนวนมากทุกปีนอกจากจะสร้างการรับรู้ถึงประเพณีสงกรานต์พระประแดงแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้อย่างแพร่หลายแล้วยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการกระจายรายได้สร้างเศรษฐกิจของคนในท้องถิ่นได้เพิ่มขึ้นในช่วงงานเทศกาลอีกด้วย
เป็นที่ยอมรับนะครับว่าสมุทรปราการนั้นยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์ ของชาวมอญนะครับที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเราเนี่ยนะครับ ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม พื้นบ้าน นะครับที่เขานำมาเสนอหรือกิจกรรมการแสดงต่างๆการละเล่นต่างๆที่มีขึ้นนะครับในพื้นที่ของอำเภอพระประแดงนั้นเนี่ยนะครับผมว่าเป็นที่น่าสนใจและอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงของ ท้ายสงกรานต์ซึ่งพระประแดงเองเนี่ยเป็นเป็นช่วงสงกรานต์สุดท้ายนะครับที่เข้าสู่ปีใหม่ไทย คิดว่า จากที่เราได้สัมผัสสงกรานต์นะครับในหลายพื้นที่มาแล้วสงกรานต์ในพื้นที่นี้นะครับเป็นแห่งแห่งสุดท้ายที่จะสร้างความสุขให้กับคนไทยก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับ
สงกรานต์พระประแดงอีกหนึ่งพื้นที่ของไทยที่รักษาวัฒนธรรมการละเล่นสงกรานต์แบบวิถีไทยอย่างน่าประทับใจ ร่วมชมขบวนแห่รถบุพชาติ ขบวนแห่นางสงกรานต์หนุ่มลอยชาย อันงดงามตระการตา และสนุกกับการเล่นน้ำสงกรานต์วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายนนี้ ณ ที่ว่าการอำเภอพระประแดง